จับได้แล้วนะคะอาม่าที่โดนถีบบนรถไฟ วีรกรรมมหาภัยเนี่ยเพียบเลย ทั้งลักทรัพย์หนีหมายจับ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ กรณีหญิงสูงวัยที่ตกเป็นข่าวดังหลังถูกถีบบนรถไฟฟ้าในไต้หวัน จากเหตุทะเลาะวิวาทนะคะ แย่งที่นั่งพิเศษกัน เช้าวันนี้นะคะมีรายงานแล้วนะคะว่าอาม่าเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมแล้ว ก็คือตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุให้ไประงับความวุ่นวายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งก็คืออาม่าคนเดียวกันนี่แหละทำความวุ่นวายอยู่ในร้านสะดวกซื้อตรงนั้น พอตรวจสอบประวัตินะคะ ก็เลยพบว่าเป็นบุคคลที่มีหมายจับติดตัว จากการตรวจสอบนะคะ พบว่าหญิงสูงวัยรายนี้มีหมายจับในคดีลักทรัพย์หลายคดี ซึ่งศาลได้ตัดสินลงโทษจำคุก ห้าสิบห้า วัน แต่ว่าอาม่าเนี่ยไม่ไปรายงานตัวรับโทษจนมีการออกหมายจับเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ระหว่างการควบคุมตัวนะคะอาม่าเนี่ยก็มีท่าทีแบบตื่นตระหนกแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขาก็จับมาที่สถานีตำรวจใช่ไหมพอมาถึงสถานีตำรวจนะคะพอพอมีพวกนักข่าวสื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยอาม่ากลับสงบขึ้นมาเออเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็พูดกับสื่อด้วยความสงบนะคะ เหมือนได้สติกลับมาแล้ว โดยหลังจากนี้นะคะตำรวจจะสอบสวนเพิ่มเติมก่อนส่งตัวให้อัยการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป